ขณะที่ผมเดินเล่นอยู่ในสวนครับ แสงแดดอ่อนๆ ลูบไล้ใบไม้ เหมือนมือของใครบางคน ลมพัดเบาๆครับ แล้วก็เสียงนกร้องเหมือนกล่อมโลกให้ใจเย็น แล้วผมก็เห็นต้นไม้ต้นหนึ่งครับ ใบมันเขียวเข้มนะฮะ แล้วก็มีจุดสีดำเป็นพื้นสีดำแปะอยู่ ผมนึกว่ามันสูญพันธุ์ไปแล้ว แต่มันกลับยืนอยู่ตรงนี้ เต้นระบำกับสายลม ไม่พูดอะไร ไม่ขอให้ใครเข้าใจ ไม่แม้แต่จะหันมามองผม ผมเลยแอบบ่นกับมันในใจว่า ต้นไม้อะไรช่างไม่สวยเลย สีเขียวสีดำหม่นๆหมองๆไม่น่ามอง ไม่มีสีสัน แต่มันไม่ตอบกลับมาครับ มันยังเต้นรำกับสายลมอยู่ ยังไหวเอนอยู่กับเพื่อนๆ ยังยิ้มให้แสงแดด เหมือนจะบอกผมว่า ฉันไม่ได้เกิดมาเพื่อสวยให้ใครดู ฉันแค่เกิดมาเป็นตัวของตัวเอง ผมยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น หัวใจเหมือนโดนใบไม้ใบหนึ่งสอนบทเรียนเล็กๆครับ โลกนี้ไม่จำเป็นต้องขอคำอนุญาตจากใคร ในการอยู่ ในการเติบโต และในการเป็นตัวของตัวเอง บางทีการอยู่เงียบๆก็อาจเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เราจะทำได้ ในวันที่โลกวุ่นวายเกินไป และถ้าคุณกำลังเหนื่อย คุณอาจไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้ครับ แค่นั่งอยู่ตรงนี้ เหมือนต้นไม้ที่แค่เต้นรำกับสายลม โดยไม่ขอให้ใครเข้าใจเลยสักคนเดียว